อืม โอ้ยคิม มึงนี่น่าสงสารเนาะ
ไอ้คิมว่ะ
แต่กูบอกมึงไปแล้วไงว่ามึงอย่าไปเสือกเรื่องของคุณโทนี่เขาอะ อยากเป็นสุภาพบุรุษนักของมึงอะ ส่วนเรื่องแข่งอะ มึงไม่ต้องเป็นห่วงนะ ถึงไม่มีมึง เรเลซิ่งก็ชนะอยู่ดี แต่มีแค่กู ที่เป็นแชมป์ไงครับ โชคดีว่ะ
เฮียแม่งล็อกว่ะ
ไอ้น็อตมึงคิดว่ามึงเป็นขุนพันธ์หรือไง
เอา เฮียกูเห็นในหนังก็ทำได้นี่หว่า
เดี๋ยวมันก็มาหรอก
เอาเอาเก็บ เฮียเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ
กูเอง
หลบเลย เฮ้ยไอ้คิม ไอ้คิม เดินไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย เชี่ยแล้ว
หยุดพวกมึงอะ
โอ้
อันนี้ เฮ้ยตัวนี้ หนีไปดิ หนีไปดิ ไอ้น็อตแต่มึงกูบอกให้หนีไปไง เฮ้ย เฮ้ย
มึงไปรวมกันดิ พวกมึงนี่ขี้เสือกจริงๆเลยเนาะ อยากช่วยมันมากใช่ไหม ฮะ
ไอ้วินเนอร์คนอย่างมึงแม่งสวะว่ะ
อ๋อกูพูดไปเถอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ขึ้นรถเร็ว
ลุง
Speed of love คือทางของหัวใจ เส้นทางนี้เลือกแล้วว่าใช่ 'Cause we are born a winner. We go together. Let's go, let's go, let's go, let's go. All together. Let's go, let's go, let's go, let's go. Now and forever. Let's go, let's go, let's go, let's go. Moving at the speed of love.